สูตรดั้งเดิมเลยเนี่ยเป็นของจังหวัดตรัง ซึ่งเป็นของพี่ชาย พี่ชายของพ่อก็คือลุงนั่นเองอะเค้กเลิศรสเป็นเจ้าตำรับเค้กสามรสเมืองตรัง ซึ่งเขาจดลิขสิทธิ์นะ เรามาตั้งแต่ สี่สิบ กว่าปีก่อนนะ เมื่อก่อนที่นี่เป็นร้านตัดผ้าใหญ่ ใช่ตั้งแต่รุ่นพ่อ แล้วก็ช่วงหนึ่งเนี่ยตัดผ้าดีมาก แล้วก็มาถึงยุคหนึ่งอ่ะมันยุคเปลี่ยนที่ว่ามีผ้าสำเร็จรูปเข้ามานะเผอิญตอนนั้นลุงเขาก็ทำตัวนี้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ตอนนั้นยังไม่ดังมากนะ ที่ตรังก็ยังยังยังไม่ดังมากเท่าไหร่เออเราเห็นว่าเออมันมันอร่อยอ่ะแล้วก็น่าจะขายได้ เราก็เลยลองเอามาทำดู ถ้าหลักๆเลยสามรสลักษณะของสามรสเนี่ยก็คือเป็นเค้กที่มีรสชาติใบเตยเนยกาแฟเรียงกันเป็นชั้น เพราะฉะนั้นพอถ้าเกิดคนไม่เคยทานเนี่ยก็แนะนำรสนี้ เพราะว่ามันจะกลมกล่อมตัดกันพอดี อันนี้ก็จะเป็นไข่เยอะ ลักษณะของไข่เยอะมันก็จะนุ่มๆ นุ่มๆ ฟีบๆหน่อย เราเป็นเจ้าเดียวในนาราเลย เมื่อก่อนก็ทำตัวนี้ตัวเดียวเลย สักประมาณ สามสิบ กว่าปีอะหลังนั้นก็ต้องเริ่มเสริมหน่อย เพราะว่าเด็กๆสมัยใหญ่ต้องการแบบเค้กนุ่มๆ แต่ของเราก็จะเน้นเป็นพวกที่เป็นเค้กไข่ เค้กไข่ เค้กเนยเหมือนเดิม แต่ว่าลักษณะ ลักษณะจะเปลี่ยนไป หากใครติดต่อสนใจสินค้าของร้านดวงนะครับ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สี่